โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel และนี่ก็คือเกม GTA 5 พบกับ Kamen Rider X นะฮะ <laughs> โอ้โหวันนี้เรามาเท่ครับเรามาเท่ครับวันนี้บอกเลย <laughs> ก็มีน้องมาเม้นบอกว่าอะไรนะ พี่มันไม่ใช่อันนี้ละมันต้องตั้งชื่อว่า อะไรวะ มด X อาละวาดอะไรปี2อะไรสักอย่าง <laughs> เขาท่าดีนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นมด X อาละวาดนะครับปี2นะฮะ นี่ มด X อาละวาดปี2ครับนี่มันจะ ล้ม <laughs> เราไม่ได้มาทำภารกิจอะไรเลยนะเรามาอาละวาดเฉยๆนะครับ ก็ ชอบอันนี้ชอบหมอดสไปเดอร์แมนขอเอามาใช้หน่อยละกัน <laughs> นี่ มาสไลเดอร์สไปเดอร์แมน มาสไลเดอร์ผสมสไปเดอร์แมนต้องพูดอย่างนี้ครับ วู้ฮู้นี่ เอาเฮ้ยชิบหายแล้วงานเข้างานเข้าครับงานเข้าฮะงานเข้าครับ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น อ่ะตึกนู้นก็ได้ตึกนู้นตึกนู้นตึกนู้น ไม่ทันว่ะ ต้องล่วงลงมาก่อนนะ ปึ๊บโอเคโอเคโอเคเล็งเล็งเล็งดีๆไม่ทันไม่ทัน ไปตึกนู้นก็ได้ ฮึบ เยี่ยม ฮึบ เยี่ยมฮะเยี่ยมฮะเล็งดีๆครับเล็งเล็งโอ้โห กดเกินไปหน่อย ปั๊บเกาะเลย เรื่องจะโดดออกมาทำไมวะโอเค กว่าจะได้นะฮะ เวลามันโดดมันโดดสูงมากเลยมันบังคับยากฮะบอกเลย เป้าหมายที่ผมจะเล็งในวันนี้ก็คือบอลลูนนะครับไม่รู้บอลลูนอยู่ไหนเนี่ย กดไอ้ตรงนี้ไม่ได้เลยวะ ใจเย็นครับใจเย็นฮะ ปั๊บ ฮึบ กระโดดไม่ได้ ผมคิดว่ามันกระโดดขึ้นไปบนนี้ได้นะจะไปเอาบอลลูนนะนี่บอลลูนอยู่นู่น เอาเลยลุย <laughs> มาแล้วบอลลูนมาแล้วฟู โอ้โหบินไปไหนแล้ว ฟูนี่มาทางนี้มาทางนี้ เราจะกระโดดขึ้นบอลลูนกันครับ เราจะกระโดดขึ้นบอลลูนกันเย้ฮู ไม่ถึงวะ ไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบโอเคเยี่ยมฮะ เยี่ยมฮะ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  ได้แล้ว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  ใช้บอลลูนนี่แหละเป็นที่ <laughs> ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่งั้นก็ดึงบอลลูนลงมาเลยดีกว่าน่าจะสนุกกว่าครับ เดี๋ยวดึงลงมาเลยปึ๊บ เล็งหาที่เล็งก่อน นี่ฮะดึงลงมาครับนี่ ฮึบ เราจะต้องดึงบอลลูนลงมา ฮึบ ฮึบนี่ ฮึบดึงลงมา ดึงลงมาครับแล้วก็เวียงเรียบร้อย พังฮะ พังเรียบร้อยครับ มามด X ไปทำอะไรได้บ้าง อันนี้เราก็เอามาป่วนเมืองอย่างเดียวนะครับ ชิบหายละ เดี๋ยว เราไปกดสปอนศัตรูมาครับโดนยิงเลย มด X นี่ไม่ค่อยมีพลังอะไรนะครับ ถ้าจะเอาพลังมาเล่นผมก็คงจะเอาพลังของ The Flash มาใช้นะฮะ ไปขี่รถเล่นกันดีกว่าว่ะน่าจะสนุกกว่าครับ คัสตอมเหรอไม่ใช่ เอาเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วกัน ผมว่าขี่คันนี้ดีกว่า เอ้ย โอ้ยมด X ยกล้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย แน่นอนว่ะสุดยอดเลย นี่สุดยอด นี่เอา <laughs> ยกแรงจัด ไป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  นี่ นี่ โอ้ยโคตรชอบเลยว่ะโคตรเจ๋งอะ นี่ยกล้อครับสายหมอบแต่ไม่หมอบแล้วฮะยกเลยตอน <laughs> โคตรแนวเลยว่ะ มามามา ไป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  ไปขี่รถเล่นกันนะครับ โคตรแนวเลยขี่รถ <laughs> โอ้ นี่ติดในตัดอุ้ยอุ้ย ลงจากรถเลยครับ เป็นการลงจากรถที่เท่มาก เปลี่ยนคันดีกว่าว่ะเอาคันนี้เอาคันนี้ ไม่ใช่ อันไหนวะเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ สักครู่ครับสักครู่ จำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้เอาคันนี้แล้วกัน นี่ PCX ครับ เยี่ยมยอด <laughs> PCX เปลี่ยนเกียร์ได้ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ หุยโดดไปแล้ว เอ้ยไม่ยอมลงนะไม่ยอมลง <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย ขึ้นตึกไปแล้วฮะ โอ้โหยังไปได้อีก นี่ขึ้นตึกมาขึ้นตึกมา <laughs> แน่นอนนะ พังเลย เอาคันไหนเอาคันไหนอีก เรามีรถหลายคันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอามาเล่นให้หมดนะครับ เอ๊ะจริงๆผมลงคันนี้ไปแต่มันไม่ขึ้นว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็น อันนี้ เอาไม่มาสักทีนี่ โอ้โห นี่แหละของแท้ สุดยอด นี่ยกล้อยกล้อยกล้อชน ชนชน ใส่แว่นครับใส่แว่น โคตรแนวกันเลยทีเดียว ยูฮู ยิงมดเอ็กมันต้องมีสาวซ้อนนะใช่ไหม พระเอกมันต้องคู่กับสาวสวยๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนก็ตาม พระเอกนี่เก็บเรียบหมดสาวสวยๆเนี่ย มาครับมาครับ จังหวะนี้ต้องสตันแล้วนี่ ขึ้นมาได้ยังไงวะ เหือเหือ มอไซค์ไม่แรงเลยขอปรับเครื่องยนต์หน่อยฮะ รู้สึกว่ารอบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นี่ นี่ต้องแรงแบบนี้ นี่มันต้องแรงแบบนี้โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปสตันกันเลยทีเดียว เจ๋งครับไม่อยากลงนะ <laughs> บินกันเลยดีกว่า นี่ ขึ้นไปวินนี่วูดเลยฮะ โอ้ my god มาได้ยังไง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวจะคว่ำเดี๋ยวจะคว่ำยังไงเรียบร้อย แต่ถ้าล้มมันไม่ค่อยอลังการสักเท่าไหร่นะ คือมันจะเหมือนจะยืนง่ายมากเลยครับยืนตลอดเวลาเลย ไปพวก โคตรเท่โคตรเท่ โคตรแนวเลยวะ อุ้ยรถเราแรงมาก ขับไปไหนก็ได้ครับตามสบาย นี่ โอ้โหอะไรจะเจ๋งปานนี้ ไปเที่ยวลงอ้าวลงนะ ไปเที่ยวเรือนจำกันดีกว่า ไปหาเรื่องตำรวจเล่นครับ อันนี้มดเอ็กอารวาสนะฮะ โอ้ my god เดี๋ยว เข้าไปไม่ได้ฮะติดกำแพง ทางเข้ามันอยู่ไหนวะ รถเราก็แรงจริงๆครับ เดี๋ยวทางเข้ามันอยู่ตรงไหนอะ รู้สึกว่าจะมีอะไรตรงนี้ด้วย สวัสดีพวก สวัสดีพวก เอื้อ เรียบร้อยฮะ <laughs> เรียบร้อยมดเอ็กอาละวาดแล้ว ไป มดเอ็กอาละวาด ว่าไงพวก มดเอ็กอาละวาดนี่มดเอ็กอาละวาดนี่ อาละวาด อาละวาดมดเอ็กอาละวาดครับ <laughs> เราได้ข่าวมาครับว่าเพื่อนเราโดนจับมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วย เพื่อนเรา นี่ไง นี่ไงต้องจัดการพวกนี้ก่อนนะครับ เอาแล้วใครจะเปิดประตูให้เราวะเนี่ย <laughs> ใครจะเปิดประตูให้เราวะเนี่ย งานเข้าฮะ ไม่เป็นไร เราสามารถเข้าไปได้อยู่แล้ว <laughs> นี่ไง เข้ามาแล้วครับ โอ้ยิงโดนยิงครับโดนยิงขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย อาวุธอยู่ไหนอาวุธ จะต้องมาช่วยเพื่อนเราฮะ มันยิงเราอยู่ไหนวะ นี่ไง ปังปังเอ้ยปังโอ้โหเอาลูกซองดีกว่าวะ นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ไอ้มดไอ้มดไอ้มดอาละวาดปี2ครับ นี่ฮะ มาช่วยเพื่อนครับมาช่วยเพื่อน มันยิงเราอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นนะ หาไม่เจอหาไม่เจอ ต้องขึ้นที่สูงต้องขึ้นที่สูง ขอขึ้นที่สูงแป๊บนึงฮะ ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงเร็ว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  ไหนวะไหนวะมันยิงเราอยู่ไหนวะ โอ้ดังปัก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 เลยครับ ยิงเราอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ให้เราตั้งหลักเลย ดูดิ เราหาไม่เจอครับว่ามันยิงเราอยู่ตรงไหน โอ้โหยิงไม่โดน ยิงไม่โดนโอ้โหมันยิงยากเนี่ยรู้ไหม มันยิงยากรู้เปล่า ติดอีก ติดอีก ให้ตายเถอะทำไมมันถึงติดแบบนี้ ยังจะติดอีกยังจะติดอีกไม่ติดแล้วโดนเต็มเต็มไข่แตก <laughs> ตายยังเขียดครับ ไอ้นี่มาทำไมมาทำไมยิงระยะเผาขนเลย รู้สึกว่ามันโอ้โหยิงเราเพียบเลยฮะ มันยิงเราอยู่ตรงไหนวะ นี่ไงใกล้ๆ ปัง ปัง เต็มเต็มฮะ ตาย เราต้องมาช่วยเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บมันให้หมดเลย ยิงเราอยู่ไหนวะ มันยิงเราอยู่ไหนกันนะเนี่ย แล้วยิงอย่างแม่นด้วยนะ เอาปืนอันนี้ดีกว่านี่ลูกซอง ข้างล่างเปล่าวะเนี่ยไอ้นั่นยืนบื้ออยู่ไม่ใช่ละ นี่ไงโอ้โหหาไม่เจอสักที มันมาแอบเราอยู่นี่ ลงไปข้างล่างดีกว่าครับ ถ้าลงอลังฮามาก ไหนวะ หาไม่เจอครับมันยิงเราอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่ามันอยู่ไหนของมันวะ มันอยู่ไหนของมัน มันยังอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ในเรือนจำนี่แหละแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไปห้องไหนก่อนดี เอามาตรงนี้ก่อนละกัน เผื่อจะเจอครับ ห้องไหนวะมันมีห้องที่เข้าได้อยู่นะ โอเคเพื่อนช่วยกันยิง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  ยิงมันยิงมัน โอ้ตอนนี้เราเจอเพื่อนเราแล้วฮะแต่ว่า ประเด็นคือ มันยิงเราจากตรงไหนก็ไม่รู้ฮะ นี่ไง เจอกันสักทีเอานี่ไปกินซะ รับรองรับ มากเขาให้ครับเต็มเต็มหัวฮะ ยิงแม่นมากครับผม ไหนอยู่ไหนอีก อันนี้มาทำไมเนี่ยเดี๋ยวยิงไส้แตก โอเคเพื่อนตามมาเร็วเร็ว ตามมาเร็วเข้า อุ้ย ตกมาแบบนี้ไม่ดีมาก เร็วเข้าเพื่อนลงมา เร็วเข้าอ้าวชิบหายละ ทำไมตัวเรามันบั๊กอย่างนี้ หนีครับหนี เร็วเข้าหนีออกจากที่นี่ ไปฮะ เรียบร้อย ช่วยเพื่อนแล้วก็ไป <laughs> โอ้โห วันนี้มดกับมดมาเจอกันนะครับ ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนกันต้องช่วยเหลือกันนะฮะโอ้พามาสตันซะละ ไปเพื่อน เราไปไหนกันดี เราต้องเปลี่ยนรถนะรู้เปล่า <laughs> เราต้องเปลี่ยนรถนะรู้เปล่า เอารถคันนี้แล้วกัน เปิดประทุนซะด้วย ลงไปไอ้น้องลงไป โอเครถมันเปิดประทุนใช่ไหม แล้วก็ปิดประทุนมันซะเลยฮะปิดหลังคาครับ เราก็จะได้ไม่รู้ว่าเราขับอยู่นะฮะ มาชนทำไมวะเนี่ยชนทำไมวะ ยิงไส้แตกเลย ไปครับ <laughs> โอ้ โหตอนนี้ทำไมรถติดจังวะ เปลี่ยนเลนมาทางนี้ โอเค ตอนนี้ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับเราไปช่วย Kamen Rider Black นะฮะ Kamen Rider X ไปช่วย Kamen Rider Black <laughs> ชื่อมันอ่านยากจริงนะ มันเรียกยากนะฮะ โอเคครับเสร็จไปหนึ่งภารกิจฮะ เอาละฮะภารกิจที่2ของวันนี้นั่นก็คือ พาไปขับรถเล่นกันนะฮะ ก็เลือกเอาอยู่ว่าจะ เอาคันไหนดีนะครับ Kamen Rider Black ก็น่าจะขับคันโน้นนะครับผมก็น่าจะขับคันนี้นะฮะ <laughs> เอาละฮะตอนนี้ Kamen Rider Black กับ Kamen Rider X ก็มาขับรถซิ่งแล้วนะ แต่ก็ไม่เชิงซิ่งสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อะไร มัน AI มันไม่ค่อยฉลาดนะครับ บอกตามตรงเลยว่า AI โคตรกาก <laughs> ตอนนี้มดสองคนนี่ขับรถเล่นกันที่เครื่องบินเอ้ยขับรถเล่นกันที่ลานบินนะฮะ มาเพื่อนมาซิ่งกันไหม ซิ่งเปล่าซิ่งเปล่า เนี่ยซิ่งแบบเนี้ยซิ่งแบบเนี้ยนี่ ไม่ดูอีกไม่ดูอีก คันนี้มันยกล้อได้ป่ะ ยกไม่ได้นะครับ แหมเสียดาย จริงๆถ้าเกิดบังคับให้ AI มันขับตามได้นี่ถ้าจะสนุกนะฮะ มันมีแต่ขับอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ไปไหน <laughs> ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ เราไปทำภารกิจของเราดีกว่าฮะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือไปป่วนเมืองให้ได้มากที่สุดนะครับ ขั้นแรกก็ขอยิงเครื่องบินก่อนแล้วกัน ตูมฮะเรียบร้อย ไปถล่มเมืองกัน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอาตรงไหนดี นี่ฮะตรงนี้เลย รถเยอะๆนี่แหละ <laughs> ว่าไงพวก นี่ชอบกินหัวปลีหรือเปล่า นี่ ชอบกินหัวปลีไหมครับ ผมมีหัวปลีมาแจกครับ นี่ผมมีหัวปลีมาแจกครับผม นี่ ยิงทีเดียวปิดถนนเลยครับ เรียบร้อย รถมาเพียบเลยครับตอนนี้ มาตำรวจมาด้วย เอามาให้หมดเลยครับ นี่ไงนี่ไง มาครับตำรวจมาให้หมดนะฮะ มาทำไมครับรถพยาบาล <laughs> มาทำไมฮะมาทำไมมาทำไม ตอนนี้ตำรวจก็เริ่มมาหาเราแล้วนะครับ3ดาวนี่ก็จะมีเครื่องบินละ แต่ยังไม่เห็นซากลำ ดูท่าจะยากครับผม เฮ้ยใครยิงเราวะนี่ไง มาทำไมมาทำไม เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว นี่เล็งแบบจินตนาการนะครับ จินตนาการล้ำเลิศ เอานี่ไปกิน <laughs> เอานี่ไป เตรียม ตายครับผมเรียบร้อย ไหนวะใครยิงเราวะ มาให้หมดเลยพวกตำรวจเนี่ย ตอนนี้มดแดงของอาละวาด หน่วยสวัสดิ์ก็มาครับ <laughs> ยิงมัน <laughs> ยิงมันยิงมันยิงมัน รู้สึกว่ายิงเขาไม่ค่อยไหวครับเพราะฉะนั้น ขอคาเมนไรเดอร์มาหลายๆตัวหน่อยปับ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  ปับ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  โอ้โหมาเพียบเลยฮะ มาช่วยกันยิงพวก ช่วยกันยิงช่วยกันยิง เร็ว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 มันลงมาเพียบเลย มาช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง เร็ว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 ช่วยกันช่วยกัน โอ้เยอะว่ะ มากันเป็นหาฝนเลยครับ มากันเพียบเลยนี่ยิงซ้ำยิงซ้ำมันจะได้ตาย โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้เพียบเลย รถเมย์จะมาทำไมครับ รถเมย์มาบังฮะ อ๋อยิงมัน ต้องเอาปืนนี้ว่ะ มาครับมาครับ โอ้โห มดเอ็กมดแดงเราตายห่าหมดแล้ว ยิงเขาไม่ทันครับมันมาเยอะจัด นู่นนะข้างบนก็มี เยี่ยม ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันพอหอมปากหอมคอนะครับรู้สึกว่ามันจะวุ่นวายแล้ว โอเคไป กลับบ้านกลับช่อง ไว้มาเที่ยวกันใหม่ <laughs> เราเอา mod The Flash มาบ้างดีกว่าครับ mod The Flash The Flash The Flash นะมาเอา The Flash มาเยี่ยมฮะ ตอนนี้มดมีพลังวิเศษแล้ว กลายเป็น The Flash ไปแล้ว นี่ โคตรเจ๋งบอกเลย วิ่งชนนู่นชนนี่ได้สบายครับ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ ประเด็นมันอยู่ที่เครื่องผมกระตุกมากเลยฮะ ภาพออกจะ frame rate โคตรตกเลยตอนเนี้ย ปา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  เบรก <laughs> วันนี้ผมจะไม่เอาไปสู้กับตัวไหนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเบื่อแล้ว ไม่อยากสู้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ โอเค สุดยอด กลายเป็นมดแฟตครับ มดแฟต เท่ดีว่ะ นี่ครับ hijack hijack โอ้ยจะอยาก hijack คันนู้นมากกว่า ไม่ใช่คันนี้ หมายถึงคันนี้ ไม่ใช่ ลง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  คันนี้ไง เยี่ยม นี่แหละ คันนี้แหละ โคตรชอบเลยตอนยกล้อ จะให้ดูตอนยกล้อ ตอนยกล้อนี่แหละสุดมันครับ นี่ คิดถึง Optimus Prime เลยครับ จะว่าไปยังไม่ได้เล่น mod Optimus เลย เอาไว้วันหลังครับ ค่อยลง วันนี้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ไปครับ ไปครับ ใครอยากสนับสนุนช่องผมก็สามารถสนับสนุนได้ใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ สามารถจะเป็น donate ผ่าน PayPal ก็ได้นะฮะ หรือจะเป็นผ่าน Twitch Alert ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นบัตร Truemoney ก็ได้นะฮะ มีหลายช่องทางเลยนะครับ นี่ ไป นี่ Kamen Rider ซิ่งครับ สไลเดอร์ตรงน้ำหน่อยสิ เอื้อ อ้าว นิ่งกิ๊บเลย อ๋อ มันเป็น The Flash อยู่ ก็ว่ามันทำไมเป็นอย่างนั้น เฮ้อ วิ่งตรงน้ำก็ได้ครับ อุ้ย จะจมไหม จะจมไหม ไม่จมฮะ <laughs> สุดยอด โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรมาก โห วิ่งได้เท่มาก สุดยอด เจ๋งดีฮะ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again วู้ฮู้ กระโดดขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอม กดตรงนี้ได้เลย